หลายๆคนที่เข้ามาแซวบอกว่าโอ๊ยมาบุกกรุงเทพเลยเหรอจริงๆแล้วกี้อยู่กรุงเทพมานานแล้วนะคะต้องพูดใหม่ว่าอยู่กรุงเทพมาตลอดกี้เพิ่งมาอยู่ Ayutthaya เนี่ยได้3ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นการไปบุกกรุงเทพมันถึงเวลาที่ต้องไปทำเรื่องราวต่างๆที่กรุงเทพมหานครอย่างที่กี้เคยบอกไปไงคะว่า Ayutthaya ก็คือกรุงเทพนะคะทุกคน กรุงธนบุรีเนี่ยคือรอยต่อคือการเชื่อม Ayutthaya กับรัตนโกสินทร์เอาไว้ด้วยกันนะคะ เวลาไปกรุงเทพเนี่ยกี้จะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราไปเห็น Ayutthaya เวอร์ชั่นใหม่ นะคะท่านอาจารย์สุเนศเคยพูดว่า รัตนอะไรนะลมหายใจของ Ayutthaya ก็คือรัตนโกสินทร์เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมหลายคนก็พูดติดปากกันเหมือนกันนะคะแต่สำหรับกี้เนี่ยกี้มองว่าเวลาไป ที่กรุงเทพเนี่ยอย่างล่าสุดที่ไปมาหลายๆที่ในกรุงเทพวัดโพวัดพระแก้ววัดอรุณวังเดิมพระเจ้าตากอันนี้กรุงธนใช่ไหมวัดอรุณวัดอรุณวัดอรุณนะคะแล้วก็วังจริงๆวังเดิมก็ใช่นะเพราะในยุครัตนโกสินทร์ก็ถูกนำมาใช้เหมือนกันอย่างรอรัชกาลที่4รัชกาลที่2นะคะท่านเคยประทับที่นั่นในขณะที่เป็นวังหน้าแล้วก็พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือแม้กระทั่งพระนั่งเกล้ากรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ก็เคยประทับที่วังเดิมเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย กรุงศรีอยุธยาของเราเนี่ยนะคะมันเหมือนแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ เขาเรียกอะไรนะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของ Ayutthaya แปลงกายไปเป็นกรุงเทพณปัจจุบันเนี่ยนะคะกี้ยังพูดกับพี่กับที่ไปด้วยกันเลยบอกว่า เวลามายืนอยู่ที่วัดในกรุงเทพหรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญในกรุงเทพเนี่ยนะคะทุกคน เรามีความรู้สึกว่าถ้าสมัยก่อนเนี่ย Ayutthaya เนี่ยมันไม่โดนเผาใช่ปะไม่โดนทำลายด้วยข้าศึกต่างๆนานาอย่างที่เรารู้กันเนี่ยนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าวัดวาอารามต่างๆใน Ayutthaya หรือสถานที่ต่างๆในกรุงศรีอยุธยาของเราอะสมัยก่อนเวลาคนมันเยอะๆอะมันก็เหมือนกับว่าเราไปอยู่กรุงเทพทุกวันเนี้ย นึกภาพออกไหมเวลากี้ยืนอยู่ตรงวัดราชนัดดาใช่ป่ะกี้มองไปข้างนอกโอ้โหทำไมคนมันเยอะขนาดนี้วะคือล้อมรอบไปด้วยความเจริญอะประมาณอย่างเงี้ยหลักการเดียวกันแต่เพียงแค่ว่ากรุงเทพมันก็คือเจริญขึ้นไปอีก step หนึ่ง Ayutthaya มันก็เจริญของมันในส่วนตัวที่มันยังมีความเจริญอยู่ผู้คนเยอะเหมือนกันแต่ว่ารถลา Ayutthaya มันก็ไม่ได้มากเหมือนกรุงเทพสมัยนี้ทุกคนเข้าใจที่กี้พยายามจะสื่อไหมนั่นแหละกี้ถึงบอกไงว่ากรุงเทพก็คือ Ayutthaya แปลงกายอะประมาณเนี้ยเพราะอะไร ป้อมก็ชื่อเดียวกับ Ayutthaya วัดก็ชื่อเดียวกับ Ayutthaya นะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความเข้าใจว่า แสดงว่า Ayutthaya มันต้องมีความแบบ เลิศเลอ perfect จริงๆอะไม่งั้นรอหนึ่งท่านไม่ทรงออกแบบจาก Ayutthaya ไปสร้างกรุงเทพหรอกหรือว่าใช่ป่ะ แต่ทีนี้ว่าเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยถ้าใครมีโอกาสได้ไป ที่ หน้าพระลานนะคะทุกคนไอทางอุโมงค์ที่ลอดขึ้นไปวัดพระแก้วได้ จำได้ไหมเขาเรียกว่าหน้าพระลานลอดลงไปข้างล่างอ่ะ ข้างใต้อ่ะเขาจะจัดนิทรรศการเกี่ยวกับกรุงเทพนะคะเกี่ยวกับเกาะรัตนโกสินทร์กี้ไปมาละนะคะมันทำให้เราเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยกรุงเทพมันมีแค่เจ้าพระยา แถบเดียว ส่วนไอ้คลองทางด้านหลังเนี่ยเป็นคลองขุดทั้งหมด ก็อย่างที่บอกไปว่าร.1อ่ะท่านต้องการที่จะให้เกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นดั่ง Ayutthaya แต่มันไม่เหมือนหรอกนะคะเพราะ Ayutthaya มันเป็นเกาะธรรมชาติ มันมีปราการลายล้อมนะไม่เป็นจะเป็นเจ้าพระยาป่าสักแล้วก็ลพบุรีทางด้านเหนือปัจจุบันเป็นคลองเมืองไปหมดละนึกภาพใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดพิเศษของความเป็น Ayutthaya ที่เราได้เป็นมรดกโลกด้วยนะก็เป็นเพราะว่าเราเป็นเกาะธรรมชาตินะคะทุกคน แม่น้ำที่อยู่รายล้อมเนี่ยมันไม่ได้ถูกขุดแต่กรุงเทพเนี่ยขุดทางด้านหลังที่จำไม่ได้ว่ามันมีคลองอะไรบ้างนะแต่ว่าลักษณะของเกาะรัตนโกสินทร์นะมันก็จะเหมือนมีแม่น้ำล้อมรอบเหมือน Ayutthaya เรานะคะประมาณนี้แต่ไอ้แม่น้ำเดิมของเขาเนี่ยมันคือเจ้าพระยาก็สมัยก่อนที่กรุงธนน่ะกรุงธนเป็นราชธานีถูกปะ เจ้าพระยาก็อยู่ทางฝั่งทางด้านหน้าตรงป้อมวิชัยประสิทธิ์ที่กี้พาไปยืน แต่พอรัตนโกสินทร์ย้ายไปอยู่ฝั่งพระนครแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมองเห็นพระราชวังเดิมหรือว่าวัดอรุณอยู่ทางด้านอีกฝั่งหนึ่งของวัดโพอะไรประมาณอย่างนั้นแหละนะคะอ่ะทุกคนคะกี้จะเดินออกไปตากแดดไม่ได้แล้วนะไม่ใช่ไม่ได้ <laughs> คือกี้จะไม่ออกไปตากแดดอันนี้คือคอนเซปต์นะคะไม่ไหวไม่ไหว กำลังจะบอกงี้ค่ะว่าวันนี้อยู่ที่พระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยานะคะแต่ว่า ไม่พาเดินไปทั่วอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามอยู่เนี่ย ให้ไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่กี้ทำไว้ทั้งหมดนะคะไป search ดูเอาแล้วกันว่าอยากดูจุดไหนของ Ayutthaya นะคะเดี๋ยววันนี้กี้ก็คือพูดคุยกับทุกคนแหละนะคะว่าตอนนี้อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็คิดถึง Ayutthaya เสมอแหละนะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ ต้องขอบคุณโบราณสถานทุกที่ใน Ayutthaya นะคะที่เป็นครูชั้นดีนะคะทำให้แบบทุกวันนี้เวลากี้ไปที่อื่นนะคะไปดูโบราณสถานที่อื่นเนี่ยบอกได้เลย คือ มันก็มีความรู้ติดกระเป๋าไปเยอะอะนะคะเพราะว่า Ayutthaya มันมีอะไรให้เราศึกษาเยอะนะคะมากมายก่ายกองถึงสมัยก่อนตอนมาทำแรกๆเนี่ยอย่างที่บอกอะกี้ยังดูไม่เป็นเลยว่าอะไรเรียกว่าอะไรอะนึกภาพว่าโคตรขำอะย้อนดูกี้มานั่งดูคลิปเก่าๆกี้ในใจกี้พูดอะไรวะเนี่ยนึกภาพออกไหมตอนแรกยังเรียกไม่เป็นไงแต่หลังๆแล้วก็ต้องศึกษาและเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะอย่างที่บอกหลายคนที่ทำช่องอยู่หรือทำเรื่องราวต่างๆของอะไรก็ตามอย่ากลัวกลัวการที่จะโดนด่าหรือกลัวการที่จะถูกแบบคนว่าเราว่าเอ้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ย ความผิดพลาดจะทำให้เราจำค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ถ้าไม่ผิดพลาดเลยนะกี้ว่าไม่ดีนะ คือมันต้องผิดพลาดบ้างอ่ะมันต้องมีแบบ มันต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างให้คนเขาติงเราได้เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราต้องแก้ไขอะไรเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าคนอวยเราทุกอย่างเลยเนี่ยเราจะเหลิงมากนะคะแล้วเราก็จะกลายเป็นคนโง่ดักดานอ่ะนึกภาพว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยด่าไม่โกรธนะคะแต่ต้องอยู่บนเงื่อนไขว่าด่าเรื่องอะไรนึกภาพใช่ไหมไม่ใช่แบบโอ้โหด่าตามสนุกปากอันนี้ไม่ได้ต้องด่าแบบมีเหตุและผลด้วยว่าด่าเพราะอะไรเอาเหตุผลมาหักล้างกันอย่างเงี้ย มันถึงจะเรียกว่าติเพื่อก่อนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำช่อง อย่างที่บอกทำช่องเนี่ยเหนื่อยนะคะทุกคน ไม่ได้สนุกเฮฮาปาร์ตี้นะคะ มันเหนื่อย มันต้องหาข้อมูลตลอดนะคะ และอย่างที่บอกว่ามัน ยิ่งถ้าทำเรื่องราวต่างๆที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ค่อยทำกันอ่ะ ไม่ใช่กระแสเนี่ย ยิ่งเหนื่อยหนักเลย <laughs> นึกออกไหมเพราะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนนะคะ ที่กำลังทำเรื่องราวต่างๆอยู่นะคะ ที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันยากจังยากจัง ก็อย่างที่บอกค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ย อะไรที่มันยากๆเนี่ยมันก็จะง่ายไปเอง ด้วยการที่เราฝึกฝนแล้วก็ทำมันอย่างจริงจังแล้วก็ให้ใจมันลงไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน คือกี้ก็ คิดถึงแหละนะคะ ถึงได้เข้ามาที่นี่อีกรอบนึงแต่คงไม่พาเดิน อย่างที่บอกไปไปย้อนดูใน channel แล้วกันนะคะ ทุกคน เราไปที่พระราชวังหลวง Ayutthaya แห่งนี้ค่ะนะคะ ตอนนี้กี้ยืนอยู่ตรงบริเวณทางด้าน หน้าพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ทางด้านนี้ เห็นไหมคะ แล้วถ้าส่องออกไปทางนี้อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า เขตพระราชฐานชั้นนอก ตรงบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าสนามชัย สนามชัยนะคะ แล้วก็ทางด้านนู้นนะคะ ออกไปตรงสุดนู้นเลย สมัยก่อน ตรงหน้าวิหารมงคลบพิตรนะคะทุกคนแถวนั้นโซนนั้นนะเขาเรียกว่าจักรวรรดิ กระเถิบเข้าไปหน่อยหน้าวิหารมงคลบพิตรเขาเรียกว่าเมรุกลางเมืองอะไรก็ว่ากันไป เรื่องราวเหล่านี้กี้ทำไปหมดแล้วนะคะทำไปหมดแล้วอ่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน จริงๆแล้วไม่อยากไปเลยนะคะ ทุกคนแต่แบบ มีธุระต้องไปต่อนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่แล้วกันค่ะทุกคนที่พระราชวังหลวง Ayutthaya แห่งนี้ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ